แบบไหนน้ำตาลลดเร็ว คนก็ weight บางคนก็ cardio ออกแบบไหนล่ะลดน้ำตาลได้ HIIT หรือ High Intensity Interval Training งานวิจัยหลายฉบับ เช่นจาก Journal of Obesity ปี 2017 พบว่า HIIT สามารถเพิ่ม Insulin Sensitivity ได้สูงภายในระยะเวลาสั้น แล้วก็ HIIT ช่วยให้กล้ามเนื้อใช้น้ำตาลในเลือดเป็นพลังงานได้ทันที โดยไม่ต้องพึ่งพาอินซูลินมาก เป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อโดยการสร้างโกดังเก็บน้ำตาลโดยธรรมชาติ กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น พื้นที่ในการเก็บน้ำตาลก็มากขึ้น ลดน้ำตาลในเลือดได้แม้แต่คุณไม่ต้องออกกำลังกาย งานวิจัยจาก Diabetes Care ปี 2010 นะครับ พบว่าการ weight training แบบ Progressive Overload สามารถลด HbA1c ได้ถึง 1.2 ในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานชนิดที่ 2 ภายในระยะเวลา 16 สัปดาห์ แต่ cardio อย่างเดียวเช่น เดิน วิ่ง ปั่นจักรยาน โดยไม่ได้ฝึกกล้ามเนื้อเลย ร่างกายอาจจะเผาผลาญดีนะครับ แต่ประสิทธิภาพในการใช้อินซูลินในระยะยาวจะน้อยลง ถ้าคุณฝึกหนักเกินไป ไม่รอให้พักฟื้น ร่างกายก็เครียดหนัก สุดท้ายคุณมีโอกาสเป็นโรคมากกว่าเดิมนะ จริงนะครับ แนะนำให้ทำ HIIT สัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง เพื่อเป็นการกระตุ้นระบบเผาผลาญและการตอบสนองต่ออินซูลิน ส่วน weight training นะทำวันละ 2-4 ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้อในเพิ่มการตอบสนองต่ออินซูลินให้ยั่งยืน แล้วก็ควรพักบ้างนะ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อให้ร่างกายคุณไม่เครียดเกินไป อาจจะเดินผ่อนคลายด้วยการแบบเดินหลังอาหารสัก 10-15 นาที อันนี้ก็ช่วยในการเผาผลาญน้ำตาลได้ดีนะ มันคือคำว่าพอดีครับ ไม่ตึงเกินไปและไม่หย่อนเกินไป